ครับสวัสดีครับธิติภัทรสิทธิกฤษนะครับ Project Manager หน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการครับวันนี้นะครับเราพาน้องๆมาทำกิจกรรมปิดเทอมสร้างสรรค์อัศจรรย์วันว่างในธีมฉ่ำเวอร์นะครับ ก็ เป็นครั้งที่ 8 นะครับทริปนี้ก็จะเป็นกิจกรรมค่ายยังรักสมุทรปราการนะครับ ที่เราจะพาน้องๆ ทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ตามรอยประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็ท่องเที่ยวหัวใจใหม่นะครับ ที่อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แล้วก็ เรียนรู้เกี่ยวกับ ภูมิปัญญาวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของ พื้นที่ในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซึ่งในครั้งนี้จะมีกิจกรรมที่เราเริ่มเดินทางเข้าร่วมตั้งแต่หอชมเมืองนะครับเป็นพื้นที่ที่ดูรอบเมืองจังหวัดสมุทรปราการได้ 360 องศานะครับ แล้วก็ไปต่อกันที่วัดอโศการามนะครับ เป็นพระธุตังคเจดีย์นะครับ13 เจดีย์13 หมู่นะครับ เรียนรู้เกี่ยวกับพระ อริยบุคคลนะครับ จากทั่วประเทศนะครับที่มาประดิษฐานอยู่ที่วัดอโศการามนะครับ จากนั้นไปตลาดร้อยปีบางพลีนะครับ ที่หลวงพ่อโตนะครับ วัดบางพลีใหญ่ในนะครับ ได้ไปนมัสการหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในนะครับ แล้วก็รวมถึงเนี่ยยังได้เดินเที่ยวตลาดน้ำนะครับ แล้วก็ ไป ที่โรงเรียนค่ายทหารป้อมพระจุลจอมเกล้านะครับไปเยี่ยมชมเรือหลวงแม่กลองนะครับ แล้วก็เรียนรู้ภาพยนตร์ประวัติศาสตร์นะครับ ของป้อมพระจุลจอมเกล้านะครับ นมัสการเสด็จพ่อร.5นะครับ ชุมชนก็จะเรียกว่าเสด็จพ่อร.5นะครับ หรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ในวิกฤตปากน้ำหรือรศ112นะครับพอเรียนรู้ประวัติศาสตร์เสร็จปุ๊บเราก็จะมาพักกันที่ บางน้ำผึ้งโฮมสเตย์นะครับ ช่วงเช้านี้เราเที่ยวที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเสร็จแล้วเรามาต่อที่พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนะครับ มาเรียนรู้นะครับภพภูมินะครับ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ของแต่ละ ศาสนานะครับ ความเป็นมานะครับ นอกจากนี้นะครับเราจะไปจบปิดท้ายกันที่เมืองโบราณนะครับ100 กว่าจุดที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้เราเนี่ย นั่งรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีการปล่อยให้เดินเที่ยวชมนะครับ ในพื้นที่เมืองโบราณนะครับ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 8 นะครับ เราดำเนินการมาทั้งหมดเนี่ยในปี 2566 ถึง 2567 เนี่ยจำนวนเนี่ย8 ครั้งนะครับ ก็เป็นค่ายยางรักสมุทรปราการเป็นค่ายที่ต้องบอกว่าครบรอบ 200 ปีสมุทรปราการเมื่อปี 2566 นะครับ ตามศิลา จารึกใน วิหารพระพุทธชินราชนะครับ บริเวณศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ที่ระบุไว้นะครับ แล้วก็เราก็อยากจะให้เด็กเยาวชนเนี่ยได้มีกิจกรรมที่ สร้างสรรค์นะครับ มีพื้นที่สร้างสรรค์นะครับ สามารถที่จะเข้าร่วม กับภาคีเครือข่ายนะครับ มีทักษะในการประสานงานนะครับ สร้างความร่วมมือ สร้างกระบวนการเรียนรู้นะครับ แล้วก็เชื่อมร้อยเด็กเยาวชน ในกลุ่มเป้าหมายที่ยังไม่เคยได้รับโอกาสเนี่ยเข้ามานะครับ ขับเคลื่อนโดยแกนนำเยาวชนของหน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็ครั้งนี้ก็เราดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่ปี 2562 นะครับปิดเทอมสร้างสรรค์ 4 ครั้ง สนับสนุนทุนไป 26 โครงการนะครับ ปี 2565 นะครับ65 เนี่ยเราก็ ดำเนินการสนับสนุนทุนไป 25 โครงการนะครับ แล้วก็ปี 2566 ถึง 2567 เนี่ยเรามีการสนับสนุนกระจายทุนให้กับโรงเรียนชุมชนหน่วยงานองค์กรภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยทั้งหมด 31 โครงการนะครับ รวมถึงกิจกรรมปิดเทอมสร้างสรรค์อีก 8 ครั้ง รวมปิดเทอมสร้างสรรค์ทั้งหมดที่จัดไปเนี่ย 12 ครั้ง ก็คือพูดง่ายๆเราแยก part เนาะส่วนของการสนับสนุนทุนให้กับเด็กไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์ ก็จะมีทั้งหมดแต่ละปีเนี่ยเฉลี่ยปีละ 25-30 โครงการ ส่วนกิจกรรมที่เป็นลักษณะปิดเทอมสร้างสรรค์ที่จัดโดยกระจายโอกาสให้เด็กทั่วไปสามารถสนใจเข้าร่วม ชวนผู้ปกครองมาเข้าร่วมได้เนี่ยเราก็จะมีแบบนี้จัดไปแล้วทั้งหมด 12 ครั้งผลวิจัยนะครับ ผลประเมินเนี่ยบอกแล้วว่าเด็กต้องการพื้นที่สร้างสรรค์และกิจกรรมสร้างสุขมาเป็นอันดับหนึ่งครับผมเพื่อลดพื้นที่เสี่ยงในเรื่องของ เหล้าบุหรี่การพนันบุหรี่ไฟฟ้ากระท่อมกัญชานะครับ อะไรเหล่านี้นะครับ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้ รวมถึงการใช้โทรศัพท์มือถือที่มากเกินไปนะครับ กิจกรรมสร้างสรรค์เหล่านี้จะช่วยดึงเด็กออกจากพื้นที่เสี่ยงนะครับ มาอยู่ในพื้นที่สร้างสุขนะครับ ครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางน้องๆนะครับ แล้วก็ผู้ปกครองครูอาจารย์นะครับ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ รวมถึงแกนนำเยาวชนนะครับ ที่ร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนนะครับ ให้เด็กและเยาวชนเนี่ยมีกิจกรรมสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็ได้เยี่ยมชมพื้นที่นะครับ สร้างความสนุกสนานให้กับเด็กเยาวชนนะครับ แล้วก็ห่างไกลจากปัจจัยเสี่ยงต่อสุขภาพครับผมขอบคุณครับ